หลินครับมาเปิดเลยครับ
เปิดอะไรดีอะ
music มา
Okay, are you ready? Well, baby, put it yours. Block it, like that.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เรามาแล้วครับในธีมของกันดั้มครับ
โอ้โหธีมกันดั้มอย่างนี้พี่โบเราจะมารีวิวอะไรกันนะ
วันนี้นะครับอย่างที่บอกอันนี้เรามาตั้งโชว์แล้วเราเคยรีวิวนะครับเป็นลำโพงกันดั้มที่เป็นหัวกันดั้มนะครับบอกให้เลยว่าอันเนี้ยถือว่าดีวันนี้นะครับ Ignite เขามาให้เรามารีวิวชิ้นหนึ่ง
บอกเลยว่าเจ๋งเหมือนกันไม่แพ้เลยลำโพง i78
เรามาดูเลยนะครับมันคือลำโพงหัวแตกโอ้โหมาแล้วพร้อมกับนี่อันนี้ของแถมนะเดี๋ยวค่อยมาดูกันระหว่างน้องหลินเปิดนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอันนี้ก็จะเป็นลำโพงที่เป็นซีรีส์นะครับที่ต่อจากลำโพงหัวของกันดั้มนะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นซีรีส์ของฝั่งซีออนนะครับเป็นฝั่งของเรียกว่าคู่ปรับละกันเนาะก็จะมีมา2สีนะครับเป็นสีเขียวกับสีแดงนะครับสีเขียวก็จะเป็นซาคุนะครับ MS06F นะครับย้ำว่า F นะครับ แล้วก็ส่วนสีแดงเนี่ยจะเป็นซาคุนะครับ MS06S นะครับมันต่
F กับ S ไง มันต่างกันแค่ข้างหลังนี่
างกันนิดหน่อยนะครับแต่ว่าอันนี้คือจะเป็นหุ่นสีเขียวเนี่ยถ้าในเนื้อเรื่องของการ์ตูนหรือใน anime เนี่ยก็จะเป็นหุ่นที่แบบเป็นอาหารทั่วไปแต่ถ้าเป็นสีแดงนะครับก็จะเป็นระดับหัวหน้าพวกชาพวกผู้พันเขาขับกันก็จะมีหลายสีมีสีแดง
คนก็เลยแบบชอบสีแดง
สีแดงเนี่ยถือว่าเป็นคู่ปรับที่คู่คี่กับตัวของกันดั้มมากที่สุดแล้วนะครับ
พาทุกคนไปดูรายละเอียดก่อนในกล่องนะตอนเปิดออกมามีอะไรบ้างนะ
อ๋อ อ้าวมาเลยลูก
เมื่อกี้เห็นทุกคนเห็นแบบดูแต่หน้ากล่องไงนี่มี ตาด้วย
อ๋อนี่สหพันธ์ซีออนนะครับ
นีออนนะแล้วข้างหน้านี่ก็อย่างเท่เลยซาคุนะ ลำโพงแล้วเป็นของ Ignite นะฮะอ่ะเราลองมาเปิดดูดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยที่หนิมเปิดมาเมื่อกี้มีคู่มือด้วยนะสำหรับใครที่แบบไม่รู้ว่าปุ่มไหนคือปุ่มไหนเขาก็จะมีบอกหมด อ่ะมาแล้วก็มาถึงตัวสายบลูทูธสายชาร์จอะไรพวกนี้มีให้หมดนะจ๊ะ ขออนุญาต จกหัวออกมาเลยแล้วกัน
หูสีเขียวเข้มนะครับอันนี้เป็นซาคุ MS06F นะครับ
สวยมาก
ลองนะครับอันนี้ เงยขึ้นนิดนึงครับเดี๋ยวจะชี้รหัสนี่รหัสของหุ่นตัวนี้
นี่แล้วก็มีตาก็สวยดีสีอย่างนี้เลยแหละที่ต้องการ ใช่แล้วก็จะมี
สี
แบบปุ่มด้วยนะลดเสียงเพิ่มเสียงเปิดปิด นะคะแล้วก็ก่อต่อไปสีแดงดีกว่า
ไม่เสียว อันนี้แรง3เท่านะครับขออนุญาตนะครับอันนี้โอ้โห
แดงนะก่อนอื่นก็เอากล่องออกก่อนมีเขาเรียบร้อย
โอ้มีข่าวด้วยเอาเขามาเลยหลิน
ก็ต้องมีสิถ้าเกิดไม่มีมันก็คือมันก็ไม่ใช่แซกชาดิ
เอาพูดกันแบบไม่อวยเลยไหมหลิน
ไม่ต้องอวยเลยอะว่าไง
แบบตรงๆเลยนะ
อืม
ที่หลินโชว์ตัวนี้ไปก่อนใช่ป่ะอันนี้จะเป็นโอ้โหอันนี้จะสีแดงจะ
สีสวยว่ะ
MS06S นะครับจะเพิ่มขึ้นมานะครับเป็นระดับไทยผู้พันครับใช่
สีอ่อน
ไม่พอนะครับเราต้องใส่ครับ
ใส่ขาวอ่ะ
สมยศใส่ขาว
มีน้องขาวอะไรนิดนึง
5 minutes later.
โอเคแค่นี้พอ
อย่างสวยอ่ะ
อ่ะ
เขามันสง่าจริงอ่ะ
จริงๆหลินชอบทั้งสองสีเลยนะสีเขียวมันคือมันดูเขียวที่แบบทหารดีว่ะ
ต้องบอกเลยนะพอมาเห็นงาน detail ค่อนข้างให้มาละเอียดมากโดยเฉพาะหลินครับตรงด้านนี้ตรงที่แขนนะครับ
อืม
กลไกทุกอย่างแบบให้มาสวยท่อเธอเก็บรายละเอียดดีทุกอย่างแบบมีไอพ่นด้วยเอา
อ่ะนี่มีจริงอันนี้ก็คือลำโพงเดี๋ยวเสียงมันจะออกมาด้านหลัง
ใช่แล้วหลินดูอันนี้นะครับ detail แบบเก็บดีมากเลย
ครับ
และสีที่ให้มาอันนี้ยอมรับนะครับสีแดงเนี่ยคือสีแดงของชานะครับแบบ มันแดงแบบมันไม่แดงจ๋า มันแดงแบบ
แดงกำลังดี
อันนี้ก็เขียวแบบเขียวทหารพรานอะสวยอะ
เออมันตรงปกกับการ์ตูนนะ
ให้ดูอันนี้สังเกตเมื่อกี้ โอ้โหเห็นไหมครับตรงท่อ
รายละเอียด
รายละเอียดแบบเก็บเชิงลึกมากเลยหัวตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับโอ้โห ถ้าเอามาตัดเส้นนี่โหยังเข้มคือเอามาทำสีแล้วมาวางโชว์ได้เลยอ่ะ
องตรง เดี๋ยวเราบอกราคาท้ายคลิปแต่บอกเลยว่าทุกคนจะต้องอึ้งมาเรามารีวิวกันเถอะเริ่มจากเราต้องเปิดปิด
มาไฟขึ้นหน้าไหมให้ดูหน่อยมีไฟอาจจะมีไฟขึ้น
นี่ ไฟขึ้นไฟกระพริบอยู่นี่เห็นไหมนี่เรียบร้อย
ถ้าเราเปิดอันนี้อ่ะ กระพริบไหมคะ
กระพริบค่ะ
โอ้โห
ก็เรียบร้อย
กระพริบนี่กำลังเรียกร้องว่าเราต้องการบลูทูธครับ
ใช่มาให้เชื่อมต่อผ่านบลูทูธไหมพี่โบ
เดี๋ยวพี่โบเชื่อมต่อให้นะครับมาให้ดูชัดๆเห็นไหม
เห็นไหมว่าจะเชื่อมต่อกับอันไหนเฮ้ยหรือว่าหลิน
แบ่งไปเลยซาคุ
เอางี้เอามือถือหลินเชื่อมต่อได้ไหม
ได้เนี่ยแบ่งเนี่ยซาคุธรรมดากับซาคุชา
สักครู่
โอ้โห
น้องเปล่งเสียงออกมาแล้วคราวนี้น้องก็จะพูดได้แล้ว
เอาสีเขียวก่อนหลินเปิดเลยอยากเปิดอะไรเปิด
มันมีบอกด้วยนะว่าแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่เนี่ย
อ๋อบอกด้วยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะก็คือมันก็จะมีน้องก็จะมีบอกด้วยว่าน้องแบตเหลือ 90% นะอะไรประมาณนี้นี่ สำหรับใครที่แบบเอ้ยไม่แน่ใจว่าแบตหายไปเท่าไหร่แล้ว
ใช่ของพี่ก็เขียนว่า 100% แล้ว
ของพี่โบน้องเต็ม100แต่ของหลินเหลือ 90% น้องก็จะบอกอยู่ตรงนี้นะคะ
มา หลินครับมาเปิดเลยครับ
เปิดอะไรดีอะ
music มา
Okay, are you ready? Well, baby, put it yours. Block it, like that.
เป็นไงล่ะของตัวของหลินไม่ธรรมดาพี่โบของพี่โบมีอะไรมาสู้
ได้ของพี่ก็มี
ของพี่โบมีอะไรมาสู้
Okay, are you ready? Well, put the toes, rock it, put it on like that.
เดี๋ยว
One
ก็จะประมาณนี้ อ่ะเราสามารถแบบเลื่อนได้เนาะ
เลื่อนได้เลื่อนได้เลื่อนเพลงได้
แบบกอไปเพลงอื่นอะไรประมาณนี้เพิ่มเสียงลดเสียง
มี มีรับโทรศัพท์ได้ด้วยหลินรุ่นนี้
นี่พี่บอนี่คือปุ่มบวกก็คือเพิ่มเสียงกับลดเสียงนะ อ่ะเดี๋ยวลองเล่นคลิปตัวเองดูนะคะเย้
ตอนนี้เราอยู่ที่นะครับยูเมยะนะครับสาขาเซียรังสิตนะครับ
เพิ่มเสียงก็กดค้างไปได้เลย ค่ะ
โซนเดอะฮับนะครับชั้น2 เนาะ
ก็คือเป็นครั้งแรกเลยที่เรามาที่นี่
นี่ยูเมยะนะครับปึ๊บ มาปุ๊บ
จะลดเสียงก็กดค้างก็ได้
หลินเข้าไป โอ้ยไฮโซ
อารมณ์แบบเฮ้ยเสียงดังเว้ยกดค้างลบ หายไปเลย
คลิปเราเสียงดังหน่อยนะ
<laughs> อะไรประมาณนี้อ่ะถ้าเกิดสมมติว่าอยากดู
หลินครับเราอยากดูอย่างอื่นนะ
อย่างอื่นนี่เห็นปุ่มล่างไหมที่มันเป็นแบบลูกศรอันนี้คือกอไปข้างหน้ากอไปข้างหลังนะก็คลิปถัดไปก็กดแค่ปุ่มเดียวก็พอพอดีช่วงนี้หลินติดนิโนคุนิก็เลยแบบมีศึกษานิดนึง
เราก็อีกทีนึงดิเปลี่ยน
มันรู้มาเลยนะว่าหลินดูคลิปอะไรบ้างอะแต่ละวัน
เราดูอีกทีดิ แล้วสมมติถอยกลับไปดูช่องเราเหมือนเดิม
ช่วงนี้ติด ถอยอ่ะอันนี้โนคุนิต่ออ่ะกลับมาช่องเรา
ใช้ง่าย
เนี่ยก็กอไปอีกไม่ได้แล้วเพราะว่าล่าสุดเราก็เป็นคลิปเรานะกออีกก็ไม่ได้ก็นอกจากกอไปข้างหน้า
โอ้โหดีจริงๆเอาละของหลินจบไปแล้วขั้นตอนของการใช้ฟังเพลงดูหนังดู
งี้ ค่ะ
YouTube เลื่อนคลิปหน้าหลังลดเสียงมันจะมีปุ่มเล็กๆปุ่มนี้นะครับเห็นไหมเดี๋ยวให้ดู
ปุ่มนี้
ปุ่มนี้
เห็นรูปแบบมือถือปะโทรศัพท์ปะ
โทรศัพท์ เดี๋ยวให้ทีมงานโทรมาครับมา นี่คือมือพี่โบนะครับจะไม่กดรับโทรศัพท์เราจะกดใช้ปุ่มนี้รับสายนะครับ
เดี๋ยวหลินต้องอยู่ที่มือหลินได้รู้ว่าไม่รับจริง นี่หลินไม่ได้อะไรนะหลินทำอย่างนี้ก่อนเสียงได้ยินเสียงด้วยนะ
ได้ยินเสียง มีเสียงนะครับมา
หลินก็เลยว่าเฮ้ยมีคนโทรมา
ปั๊บกดครั้งหนึ่ง
Okay.
ฮัลโหลครับ
โอ้โหเสียง้ชัดทีมงานทักทายหน่อยครับ
โอ ย
ครับ
<laughs> เราจะมาลองดูว่าสามารถเบาเสียงลดเสียงได้ไหม
ไหนลองดูซิ
ทีมงานลองพูดมาอะไรก็ได้ครับลองเพลงวอเอให้ผมหน่อยฟังหน่อยครับ
ตอนครับ
ครับผมมา ตอนนี้บวกเสียง
ฮัลโหลได้ยินไหม
ถามว่าลดเสียงนะครับเรากดลดเสียงนะครับลองพูดมาเลยครับพูดเลยทีมงานพูดเรื่อยๆครับ
เสียงน่ารัก
ฮัลโหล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 
เออ
ลดเสียงได้โอเคพูดอีกทีครับตอนนี้เราเพิ่มเสียงแล้ว ฮัลโหลอีกทีครับ โอเคถือว่าใช้งานได้ดี
ใช้ได้
ทีมงานพอครับเดี๋ยวพี่โบจะกดวางให้ดู
พี่โบกดวางยังไง
กดโทรศัพท์อีกทีหนึ่ง
ไปดูดิ
ปั๊บ
เฮ้ยจบการสนทนา
วางสายแล้ว
นี่คือไม่ได้แบบอะไรเลย
ใช่ไม่ต้องทำอะไรเลยสมมติว่าโทรศัพท์วางไว้อยู่ตรงไหนก็ได้สัญญาณบลูทูธรับได้อยู่ปุ๊บ
อ่า ครับผม
ใช้เครื่องนี้กดรับสาย
เฮ้ยโห
ฟังเพลงทุกอย่างบังคับได้หมดเลย
นี่คือทาง ignite ส่งมาให้เราส่งของดีให้ขนาดนี้เลยเนี่ยสุดยอด
นะครับนี่เลยบอกว่าถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ทำให้เรารู้สึกว่าใช้งานสบายขึ้น
มันไม่ได้ใช้งานอย่างเดียวมันไว้ตั้งโชว์ก็ได้อะเอาจริง
ผมเป็นพี่ๆทั้งใช้งานทั้งตั้งโชว์ว่าเป็นแบบเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งดีกว่าของดีขนาดนี้หัวละเท่าไหร่รู้ป่ะ
คือมันสวยมากอะ เท่าไหร่
2,690 บาท
เดี๋ยวมันลดจากราคา 3,590 บาทนะ
ใช่ยังไม่พอแถมนี้ให้ด้วย1อัน
เออเขามีแถมให้ด้วย
กระติกน้ำเปลี่ยนสีได้
เป็นได้ยังไง
นี
เฮ้ย่ตอนแรกมันเป็นสีอย่างนี้หรอ
ใช่แล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนสีออกมาเป็นสีที่แบบลาย
อ๋อเป็นลายของเขา
ใช
ก็ลองแบบว่าไปหาดูเอาได้นะคะเดี๋ยวขออนุญาต
่ แค่ซื้อนะครับหัวเดียวหัวใดหัวหนึ่งสีเขียวสีแดงซื้อมานะครับ 2,690 บาทแถมกระติกให้1อันโปรโมชั่นตอนนี้นะครับ
โอ้ นะคะ
ในราคาที่ 2,690 บาทนะครับก็จะแถมแต่ที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าซื้อคู่นะครับก็จะเป็นราคาพิเศษนะครับก็ลองดู
ค่ะ ราคาพิเศษใช่
บอกให้เลยว่าถ้าซื้อคู่แดงคู่เขียวจะเป็นราคาพิเศษไปดูได้ที่ไหนครับน้องเหรน
ช็อปเด็กขับ
นะครับที่ Shopee เนาะแล้วก็ถ้าเพจก็
ใช่
Ignite ก็ยังมีขายอยู่นะครับ
Shopee นี่หาซื้อง่ายมากใครมีโค้ดใช้โค้ดเพราะว่าหน้าช็อปเด็กขับเนี่ยเขามี คูปองส่วนลดอยู่ก็ไปดูเงื่อนไขหรือว่าถ้าเกิดเรามี ส่งฟรีก็ใช้ได้นะจ๊ะ
ก็อย่างที่บอกนะครับรีบหาซื้อซะเพราะว่าสินค้าตัวนี้มีจำนวนจำกัดนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับโอเควันนี้ต้องขอขอบคุณอะไรครับน้องหลิน
ignite
เย
ที่ส่งของมาให้พว้กเรานะคะดีใจมากๆนะเป็นเกียรติมากๆส่งตั้งแต่ RX 78 แล้วแล้วก็มาส่งตัวนี้
ใช่แล้วก็มีตัวของวันพีซด้วยไรเดอร์ด้วยโอ้โหของ Ignite นี่เรียกว่าของดีๆทั้งนั้นนะครับลองไปดู
เรื่องลำโพงนี่คือเขาทำมา create มาก
ใช่ครับผมยังไงก็ลองไปดูกันนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้นะครับตอนหน้าเป็นอะไรมาดูกันวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
ค่ะ